ว่าแล้วมันเป็นนำระบบเพื่อนๆ ระบบหยังเป็นหยังอีกล่ะพี่ไหมว่าติอ่าเมื่อเดือนก่อน เดือนสองเดือนก่อนนี่ Facebook อ่าเพิ่นอัปเดตอ่าแพลตฟอร์มของเพิ่นครั้งใหญ่นะคะ Facebook New Algorithm ของปี ยี่สิบสี่ อันอัปเดตคักหลายมันก็เลยร่วน มันก็เลยเราเตอร์มันก็เลยร่วนเห็นบ่วันสองวันที่แล้วจ้ะ บัดที่นี่หลายๆคนที่เป็นครีเอเตอร์ที่ทำเงินใน Facebook แล้วก็คงสิสิรู้ว่าอันมันดีขึ้น เขาปรับปรุงในทางที่ดีเนาะจ้ะ เออสองสามวันที่แล้วน่ะเงินบ่เงินบ่ขยับ บัดที่นี่เริ่มมาเริ่มมาขยับแล้วจ้า เออเงินเหรียญก็เริ่มขยับในทางที่ดีแล้วเด้อจ้า แต่ว่า Facebook New Algorithm ปี ยี่สิบสี่ นี้ ถ้าคุณอยากให้เหรียญขยับดี เขามีเทคนิค เขาบอกมาแล้วทุกคนก็อาจจะจำได้เนาะ พี่ไหมก็ได้ทำวิดีโอออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอยู่ เราต้องไปตอบคอมเมนต์ใต้คลิปของเราเยอะๆ ตอบคอมเมนต์ใต้คลิปของเรานี่แหละ เวลาเราลงคลิปลงวิดีโอ แล้วมีเพื่อนเข้ามาคอมเมนต์ นั่นแหละไปตอบก่อน ถ้าเรามีเวลาเราค่อยเข้าไปในฟีด ไถขึ้นฟีดแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะคะเพื่อนๆบ่ต้องย่านตรงนั้นน่ะว่าเฮาสิบ่ได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน คนที่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ทำเงินแล้วเนี่ยไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปตรงนั้น ขอให้ตอบคอมเมนต์ในคลิปของคุณ ใต้คลิปของคุณนี่แหละเยอะๆ เพื่อนคนที่มาคอมเมนต์เราเขาก็ได้ เราก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองฝ่าย แล้วก็ Facebook เขาอยากให้เราขยายกลุ่มเป้าหมายออกไปเยอะๆ ในในเพจในแพลตฟอร์มอื่น โดยเฉพาะในกลุ่มนะคะ เราต้องเข้าไปจอยในกลุ่ม เห็นไหม Facebook Profile ของพี่ไหมเนี่ยเพื่อนเต็มแล้ว ห้าพัน คน แต่ว่าก็ยังมีเพื่อนเข้ามาได้เรื่อยๆ เยอะๆ ทำยังไงรู้ไหม พี่ไหมเข้าไปจอยในกลุ่มค่ะ กลุ่มไหนที่คนใช้เยอะๆนั่นแหละเข้าไปจอยเลย แล้วเขาก็จะเข้ามาในใน Facebook ของเรา แล้วก็จะเข้ามาแอดเราเป็นเพื่อน ถ้าคุณได้เพื่อนครบ ห้าพัน คนแล้วเนี่ย คุณจะไปติดตามเพื่อนไม่ได้ System มันจะหมดอายุหมดหมด session Facebook เขาไม่ชอบ คุณต้องออกไปหานี่แหละ ที่ในกลุ่ม แล้วก็ให้กลุ่มเขามาติดตามเรา นะ กลุ่มเขาจะเข้ามาติดตามเรา อันนี้ไม่ผิดกฎ session เราจะได้ไม่หมดอายุ นะคะเพื่อนๆ ไปไปทำคลิป พี่ใหม่ให้กำลังใจไปทำคลิปกันไป